If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามช่องทางใหม่ จะมี Facebook ส่วนตัวนะครับวัยรุ่นกันเนอร์ เพจ Facebook แล้วก็กลุ่ม God Arsenal ที เอช นะครับ เดี๋ยวแอดทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า พอเมอร์สันอดีตนักเตะของปืนใหญ่อาร์เซนอลประทับใจมาร์ตินโอเดการ์ดจอมทัพ และกัปตันทีมคนใหม่ของปืนใหญ่เขากล่าวว่า มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากของโอเดการ์ดกับบทบาทกัปตันทีมที่ปืนใหญ่พรีเมียร์ลีกต้องใช้เวลาในการปรับตัวให้มีความคุ้นเคย และมันเป็นการที่เขาถูกปล่อยตัวออกจากเรอัลมาดริด ผมมั่นใจว่าเขาจะกลับมาดริดหลังหมดสัญญายืมตัว แต่อาร์เตต้าก็เอาเขากลับมาได้ และตอนนี้เขากำลังแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นผู้เล่นแบบไหน เขากำลังทำในสิ่งต่างๆเกิดขึ้น และเมื่อคุณทำอย่างนั้น เปลี่ยนการเล่นที่ดีให้เป็นประตูและแอสซิสต์ นั่นคือสิ่งที่เริ่มทำให้คนสังเกตเห็น อย่างไรก็ตามตอนนี้คุณต้องดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทีมอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก เขาจะสามารถพาทีมฝ่าวิกฤตออกไปได้หรือไม่ แต่ตอนนี้เขาทำได้ดีจริงๆ กับค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์มันน่าทึ่งมากๆ นายเจเรยองอดีตกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์และแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาอัดกับริชาร์ดคี ผู้บรรยายชื่อดังที่ออกมาให้ความเห็นต่อการแสดงความดีใจที่มากเกินควรของมิเกลอาร์เตต้าและนักเตะของปืนใหญ่ ในเกมชนะฟูแล่มเมื่อวันเสาร์ เดยองที่ทำงานอยู่ที่ บี อิน สปอร์ต กล่าวว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับการชนะฟูแล่ม คุณต้องมองไปที่ภาพที่ใหญ่กว่านั้น พวกเขากลับมาชนะได้หลังจากโดนนำไปก่อน แน่นอนว่าฤดูกาลมันเพิ่งเริ่ม แต่ผมคิดว่าคุณไปให้โฟกัสกับการฉลองชัยชนะที่มากเกินไปเนี่ยนะ คุณควรจะไปพูดถึงเกมที่พวกเขาเล่นในเชิงเทคนิคดีกว่าไหม ปล่อยให้พวกเขาฉลองไปสิ มีปัญหาอะไรกับพวกเขาล่ะ อองรีควักกระเป๋าซื้อหุ้นโคโมสโมสรในเซเรียบี เธียรี่ อองรีตำนานกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสควักกระเป๋าซื้อหุ้นของสโมสรโคโม ทีมในกัลโช่เซเรียบีอิตาลีหลังถูกใจแผนงานของทีม สโมสรในลีกรองแดนรองเท้าบูทสร้างความฮือฮาในซัมเมอร์นี้ ด้วยการดึงเชสฟาเบกาสมิดฟิลด์คนดัง รวมถึงพาทิกคูโตเน่ อดีตกองหน้าของเอซีมิลานและฟิออเรนติน่ามาล่าตาข่ายให้กับทีม อองรีกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าผมเฝ้ารอที่จะได้มีส่วนร่วมกับโครงการของโคโมมานานแล้ว พวกเขาเป็นสโมสรที่มีความทะเยอทะยาน แต่ที่สำคัญที่สุดคือพวกเขามีแนวคิดแบบเดียวกับผม นั่นคือการที่ทั้งสโมสรและชุมชนในย่านท้องถิ่น ต่างก็จำเป็นต้องเติบโตไปพร้อมกัน สำหรับผมแล้วสโมสรฟุตบอลจะไม่มีอะไรเลยหากปราศจากชุมชนท้องถิ่น แต่หลังจากที่คุณเห็นวัตถุประสงค์ทางการค้านำหน้า และทำลายตัวเชื่อมพิเศษนี้ไป และหัวใจของสโมสรก็สูญเสียไปด้วย ตอนที่ผมได้คุยกับทีมพวกเขาเล่าให้ผมฟังว่ามันมีการเริ่มดำเนินการด้านชุมชนไปแล้ว และพวกเขาบอกด้วยว่ามีความทะเยอทะยานที่จะทำให้มั่นใจว่าสโมสรจะประสบความสำเร็จ เช่นเดียวกับการให้ชุมชนประสบความสำเร็จ นั่นทำให้ผมรู้ทันทีว่านี่เป็นโอกาสเหมาะสำหรับผม โคโมมีเป้าหมายที่จะขึ้นสู่ลีกสูงสุดให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบห้า โดยมีการดึงเดนิสไวท์ตำนานมิดฟิลด์ของเชลซีมานั่งเก้าอี้ประธานบริหารด้วยสำหรับการแข่งขันในซีซั่นนี้โคโมลงเล่นไปแล้ว สาม เกมเก็บได้ สอง คะแนน จากการเสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ส่วนเกมถัดไปทีมจะไปเยือนโฟซิโนโนในวันเสาร์นี้ริโอเฟอร์ดินานด์ได้โปรดอย่าไปหลงคำอวยที่แฟนๆปืนใหญ่กำลังเชิดชูในตอนนี้ริโอเฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังแมนยูเบรกแรงอวยแฟนบอลปืนใหญ่ ที่มองว่ากาเบรียลเชซุสหัวหอกตัวใหม่ของพวกเขา ดูโดดเด่นกว่าเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ดาวยิงตัวอีดิทจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ดาวเตะทีมชาติบราซิลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม นับตั้งแต่ย้ายร่วมทีมเรือใบสีฟ้าเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยทำไปแล้ว สิบเอ็ด ลูก ซึ่งล่าสุดก็ส่งผลให้เขากลายเป็นแข้งที่มีสถิติการทำประตูต่อนาทียอดเยี่ยมที่สุดในลีก เพราะเฉลี่ยแล้วเขาทำได้มากกว่า หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เกม ขณะที่แข้งชาวนอร์เวย์ก็เพิ่งตะบันแฮตทริกแรกในพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ ในเกมที่เรือใบสีฟ้าพลิกแซงคริสตัลพาเลซสี่ต่อสอง ส่งเจ้าตัวนำเดี่ยวเป็นดาวซัลโว และนับเป็นแฮตทริกที่ สิบสาม ในอาชีพการค้าแข้งด้วยวัย ยี่สิบสอง ปี ผมคิดว่า Impact ที่เชซุสสร้างนั้นมันดูเกินจริงไปหน่อยเฟอร์ดินานด์กล่าวในไฟล์ผมคิดว่าเขาเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยม การเซ็นสัญญาครั้งสำคัญของปืนใหญ่ แต่ได้โปรดอย่าไปหลงคำอวยพรที่แฟนๆปืนใหญ่กำลังเชิดชูในตอนนี้ เมื่อคุณเห็นเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์ทำแฮตทริกในช่วงสุดสัปดาห์ และคุณจะพูดว่า โอ้เชซุสยังคงบดบังรัศมีเขาอยู่ นี่พวกคุณกำลังพูดถึงเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ผีและปืนอด เอเย่นยันมิลินโควิชซาวิชปักหลักลาซิโอ เซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชกองกลางทีมชาติเซอร์เบีย จะค้าแข่งกับลาซิโอต่อไปในซีซั่นนี้ จากการยืนยันของเอเย่นส่วนตัว มิลินโควิชซาวิชตกเป็นข่าวย้ายทีมในทุกซัมเมอร์ และช่วงหลังก็เป็นแมนยูและอาร์เซนอลที่ต้องการตัว แต่ว่าแมนยูเปลี่ยนแผนไปไล่ล่าตัวคาเซมิโร่ก่อนคว้าตัวจากเรอัลมาดริดได้สำเร็จ ล่าสุดเอเย่นของเจ้าตัวออกมาเปิดเผยถึงอนาคตการค้าแข้งที่ตอนนี้เหลือสัญญากับลาซิโอจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ว่ามีการตัดสินใจแล้วเขาจะอยู่กับลาซิโอต่อไปในซัมเมอร์นี้สำหรับกองกลางวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ย้ายจากเกงมาร่วมทีมลาซิโอเมื่อปี สองพันสิบห้า ก่อนย้ายมาเป็นตัวหลักในทีมมาต่อเนื่อง และเพิ่งทำผลงานยอดเยี่ยมพาทีมชนะอินเตอร์มิลาน สามต่อหนึ่ง ในนัดบิ๊กแมตช์เซเรียอาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา พอตเตอร์ตอบสื่อหลังไคเซโดถูกโยงยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีก เกรแฮมพอตเตอร์กุนซือคนเก่งของไบรตันออกมาตอบคำถามสื่อ หลังจากที่ถูกถามถึงเรื่องการย้ายทีมของมอยเชสไคเซโด กองกลางคนสำคัญที่กำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอยู่ในเวลานี้ ตามรายงานจาก Success Light แข้งทีมชาติเอกวาดอร์ย้ายมาร่วมทีมเจ้านกนางนวลเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัวเพียง สี่จุดห้า ล้านปอนด์ และเจ้าตัวก็กลายเป็นตัวหลัก พร้อมทั้งช่วยทีมคว้าอันดับท็อป สิบ เมื่อซีซั่นก่อน ในขณะที่ซีซั่นนี้ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม จนตกเป็นข่าวกับทีมชั้นนำอย่างลิเวอร์พูล แมนยูและอาร์เซนอล อย่างไรก็ตามเมื่อถูกสื่อถามถึงเรื่องการย้ายทีมของไคเซโดก่อนช่วงตลาดปิด เกรแฮมพอตเตอร์ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า มันไม่ใช่เรื่องน่าตกใจสำหรับผมเลยที่มีแต่คนจ้องมองไปที่เขา เพราะเขากำลังเล่นในระดับที่ยอดเยี่ยม และทันทีที่คุณค้นหาคำตอบเกี่ยวกับตัวเขา คุณก็จะรู้เลยว่าเขาเป็นผู้เล่นชั้นยอด เป็นคนที่ยอดเยี่ยมอายุน้อยและเล่นในพรีเมียร์ลีก พร้อมทั้งมีคุณสมบัติที่สามารถเล่นในระดับสูงได้ ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์ เรารู้ถึงจุดที่เขายืนอยู่ และเราก็รู้ว่าทีมกำลังอยู่ตรงจุดไหน ซึ่งเราไม่ต้องการเสียเขาไป และเราไม่คิดว่าเราจะเสียเขาไป แต่ในโลกของฟุตบอล คุณไม่มีวันรู้หรอก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น และพวกเราค่อนข้างจะสงบนิ่ง และมีความมั่นใจ กูรูเชื่อตีเลมองอนาคตสดใสหากย้ายซบปืนใหญ่ อลันฮัตตันเชื่อว่ายูริตีเลมองกองกลางของเลสเตอร์ซิตี้จะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมหากเจ้าตัวตัดสินใจย้ายมาเล่นให้กับปืนใหญ่คู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีก ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ แข้งชาวเบลเยียมมีข่าวเตรียมย้ายมาเล่นในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมมาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา และรายงานระบุว่าทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้แล้วเมื่อเดือนก่อน และยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการกับทีมจิ้งจอกสยามแต่อย่างใด คาดกันว่าค่าตัวของตีเลมองในเวลานี้เหลือเพียงไม่เกิน ยี่สิบ ล้านปอนด์ เนื่องจากเจ้าตัวเหลือสัญญากับเลสเตอร์อีกเพียงปีเดียว และนักเตะก็แสดงความต้องการย้ายทีม เพื่อหาโอกาสในการลงเล่นในฟุตบอลสโมสรยุโรปในซีซั่นนี้ด้วย ฮัตตันได้กล่าวกับทางฟุตบอลอินไซเดอร์ โดยเขาเชื่อว่าหากกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ย้ายมาเล่นกับอาร์เซนอล เขาจะกลายเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมได้อย่างไม่ยากเย็น แม้ในตอนนี้ลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าจะกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมก็ตาม อีกครั้งผมคิดว่าเขาจะเข้ามาเพิ่มคุณภาพให้กับทีม ซึ่งมันไม่ใช่แค่การทำให้มีผู้เล่นเพิ่มขึ้นเท่านั้น ผมคิดว่าเขาจะช่วยยกระดับทีมให้ดีขึ้นด้วย เขาจะเป็นการเซ็นสัญญาครั้งสำคัญของปืนใหญ่ เขาจะถูกจับตาดูสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า และผมก็คิดว่าเขาจะสามารถประสบความสำเร็จได้ มันไม่ใช่การไม่ให้เกียรติเลสเตอร์ แต่เขาจะมีผู้เล่นที่ดีกว่าเดิมอยู่รอบๆตัว และจะสามารถพัฒนาไปได้อีกไกล เขาคือผู้เล่นที่มหัศจรรย์คนหนึ่ง ฮัตตันกล่าว สื่อดังฟันธง โอกาสปืนใหญ่ซิลเนโต้ก่อนปิดตลาด เดวิดออสติน ผู้สื่อข่าวของ The Atlantic เปิดเผยถึงโอกาสที่ปืนใหญ่ จะคว้าตัวเปโดเนโต้ปีกตัวเก่งของวูล์ฟแฮมป์ตันทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีก หลังจากที่มีข่าวเตรียมทุ่มเงินเพื่อดึงตัวมาร่วมทีมก่อนปิดตลาดซัมเมอร์นี้ มิเกลอาริต้ากำลังมองหาผู้เล่นริมเส้นคนใหม่เข้ามาเสริมทัพ หลังจากที่ปล่อยตัวนิโคลัสเปเป้ไปให้นีสทีมในลีกเอิง ยืมตัวเป็นเวลาหนึ่งซีซั่น โดยพวกเขามองว่าปีกวัย ยี่สิบสอง ปีของทีมมาปาลอนดอน เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในเวลานี้ อย่างไรก็ตามออสตินได้ออกมาพูดถึงโอกาสของอาร์เซนอลที่จะคว้าตัวเนโต้ว่ามีความเป็นไปได้ค่อนข้างน้อย เนื่องจากวูฟต้นสังกัดของนักเตะไม่ต้องการปล่อยตัวผู้เล่นคนสำคัญออกจากทีมในช่วงโค้งสุดท้าย และหากจำเป็นต้องขายจริงๆ พวกเขาก็ต้องการค่าตัวในระดับมหาศาล ซึ่งคาดว่าทางเดอะกันเนอร์จะไม่สามารถจ่ายได้ ด้วยเหตุนี้ทำให้มิเกลอาริต้าและเอดูผู้อำนวยการของสโมสร จำเป็นต้องมองหาตัวเลือกอื่นในตลาด รวมทั้งการพยายามต่อสัญญากับบูคาโยซาก้าให้ได้ในซัมเมอร์นี้